พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เมนูที่แม่อ้อยจะจัดนะคะ เป็นเมนูที่น้องสาวเรียกร้องค่ะ ลงทุนซื้อทุเรียนมาให้แม่อ้อยทำเลยนะคะ บอกว่าอยากกินช่วยทำให้กินหน่อย แม่อ้อยก็ไม่รอช้านะคะ จัดเลยค่ะ เมนูที่จะจัดก็คือแครกเกอร์ทุเรียนค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแครกเกอร์นะคะ สองห่อค่ะ ตัวนี้จะเป็นทุเรียนนะคะ สองร้อยยี่สิบ กรัม ตัวนี้จะเป็นเนยค่ะ แม่อ้อยใช้เนยเค็มนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตัวนี้จะเป็นงาขาวนะคะ ตัวนี้ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ สี่ช้อนโต๊ะ นมสด สี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นนมข้นหวานนะคะ ห้าช้อนโต๊ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ แม่อ้อยใส่ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาทำตัวน้ำคาราเมลกันก่อน ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ค่อยนำไปตั้งไฟค่ะ ทีนี้ส่วนผสมเราเข้ากันดีแล้วค่ะ นำไปตั้งไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเนยเราใส่ที่หลังนะคะ โอเค ตัวนี้แป้งเราเริ่มสุกแล้วค่ะ แม่อ้อยใส่เนยลงไปเลยค่ะ โอเค ได้ที่แล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จนะคะ เรามาเริ่มคลุกส่วนผสมกันเลยค่ะ ถ้าใครมีงาดำก็ใส่งาดำไปด้วยก็ได้นะคะ ของแม่อ้อยก็เป็นวัตถุดิบในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีเฉพาะงาขาว งานี้ก็ต้องนำไปคั่วให้เรียบร้อยนะคะ คลุกให้เขาเข้ากันก่อนค่ะ แล้วเราค่อยราดตัวคาราเมลลงไปนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มประกอบร่างกันเลยค่ะ ตอนนี้แม่อ้อยก็ บอมเตาไว้รอแล้วนะคะ ถ้าเราทำตัวนี้ให้ฉ่ำนะคะ เราไม่ต้องเอาตัวน้ำคาราเมลมาทาตัวแครกเกอร์นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เต็มถาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งถาดนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะนำเข้าไปอบค่ะ ตอนนี้ก็วอร์มเตาไว้รอแล้วค่ะ แม่อ้อยใช้ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อบประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ เรียบร้อยนะคะ ยอมอ้วนเลยค่ะงานนี้ ทำกันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับแครกเกอร์ทุเรียนนะคะ นี่นะคะ เวลาการอบก็ อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ แล้วแต่เครื่องอบแต่ละยี่ห้อแต่ละบ้านนะคะ ทำกันไม่ยากใช่ไหมคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขา แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ